วันนี้เศร้าวันนี้เศร้า ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่ออะไรก่อน ไม่เชื่ออะไรฮะ คิดว่าเพลงนี้จบจะลงไลน์แล้วนะคะ จะไปนอนแล้วเมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอหักเหรอฉลอง <laughs> ฝนจะตกฟ้ายังส่งข่าว ให้เมฆเทาๆเป็นคนสื่อสาร ตัวเล็กจัง ง่ายกว่าดีน้ำใจ ก็จะจากลาก็ช่างง่ายนะ มาตัดเยื่อใย เคยบอกไอ้แล้วนั้นบ่เคยเห็นใคร ตลอดหัวใจ คำว่าฮัก เคยฟังจากอ้ายเท่านั้น เพื่อใจว่าฝัน จะเก็บไว้ ที่จะเล่นจะไม่ใช่ สวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะพี่ สุกำลังจะไปแล้ว กี่ป๊อกหรือกี่หรือเป๊ก เออ นะ มา หนูมองเหมือนเดิมพี่ วันนี้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง จิตในใจ ไปต่อไหนดีนอนไม่ไหวแล้วนอน ตาจะปิดแล้วหนูเอ้ยหนูน้อย หนูซื้อมาแล้วแต่หนูยังไม่ได้กิน วันนี้หนูเลยมากิน ป้านวลสวัสดีค่ะ ดื่มเหล้าแล้วครับ เคยฟังจากอะไรเท่านั้น เพราะใจวาดฝันจนมาเจ็บในวันนี้ จะเก็บไว้ในทุกอย่าง กัน ที่จะไหลมาจะไม่ใช่ ดีดี ขอเก็บฮักนี้ ให้ได้ไปกับใจ แต่สิ่งดีไหวไม่ไหวให้ดูตานะคะ ให้ตาไปกับใจ
จะไม่พลาดการติดตาม
ป้านวลผอมลงไหมไม่ค่ะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มขึ้น
อยากฟันขาวแบบอิงแต่กลัวเสียวฟันต้องทำไงอะ
น้ำหนักเพิ่มขึ้น
นี่ใหม่ Sensodyne Clinical White ฟันขาวขึ้นสอง
มีความรักอะไรพี่อกหัก
ทำให้ฉันเจ็บ
ฉันเจ็บ เจ็บเจ็บเราซา ทำเป็นใจชา
ใช่ช้า บอกลากันง่ายได้
ก่อนเคยรักเรา กว่าใครไปละฝันดีนะคะเป้าฝันดีนะคะ